ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาเบิ่ง ก็เจ้าหวานแห ข้างๆหน้าปังในซาก็เจ้าขุดไว้ ครับแต่เป็นป่าธรรมชาติดอกป่าบ่แม่นป่าเลี้ยง มันเข้าหน้าปังก็เจ้าก็งามขนาดนี้ นี่ซาก็ได้ เครื่องน้อยสูบใส่เข้าตอกๆอยู่นี่ เจ้าสูบ สูบใส่เข้า เออ ครับสวัสดีครับ ลูกหลานมา ทักทาย เขามาแต่กรุงเทพ เอาไปเบิ่งดูบ้านนี่ ทางกันยากขนาด งมเลยบ่ นี่ มองซาก็ได้ บ่ใหญ่ดอก มองน้อยๆ
เอาเอาวันนี้
พออยู่นอกแห เอา ลองเบิ่งบาทนี่ มันอยู่หันแล้ว
ไปงมมองเก่าก็ยังเห็นหมองเก่าอยู่เว้ย
เอาพ่อเจ้าดึงแขบ่ดิ
เป็นอย่างมันคือเข้าในแหจังซั่นน่ะนะ
มันบ่เข้าในแหมันอยู่นอกแหมันนั่งหมุนอยู่ที่ตม
เอาลองมึงดูที่ได้อยู่บ่ตัวนี้
มันสิเอาไปไทยแล้วเนาะไปเหยียบถึงอีก ยังอยู่ในขี้ตมลึกๆคือเก่าอยู่
อืมโอ้หมุด
ยืดกันยืดบ่ได้
แม่นหยังอันนั้น <laughs> แม่นหยังอันนั้น
ปลาปลาอยู่ในสวน
พ่อ เรื่องไฟไห้ไป โอ้ยคนละ
เอาเอาตีนแฮลงเบิดเลยบ่ได้
ลงมาเลยบ่
เดี๋ยว
ไอ้เบิ้ง แค่ ยังบ่ได้หักเงียงมัน
ยังอยู่ไหนล่ะ
โอ้ไม้ไม่ใหญ่ไม้กูดเนาะ
บ้านแฮบ่กวมก่อนเชื่อ
โอ้ยมันอยู่ในไม้อันนั้นแล้ว
ยิกตีได้ได้
สูสีกันนี่แหละปลาฮะบักหมูบอยู่นี่แหละ
แต่บาท
มันมีขวานอยู่หันแล้วแกนะแกอยู่บ้าน
ที่ไหน ไหน โอ้เอาปลาข้อใหญ่ละบาดนี้ อืม
อีสูสีกันนี่แหละมักหมูบอยู่ในค้อนนี่ก็ได้ ไปลูกโบลูกโบ
โอ
ไป
้ เจอจนได้เนาะป้าน้ำเลิกป่านนี้ยังทันอยู่เนาะ ป่ามันบ่อน
เบิดเท่านั้นบ่อยู่หันอยู่ตานี่เบิดเท่านั้น
อืมฮูด้าเฮ้ยใหญ่ขนาดเลยบักนี่
พ่อมาแม่พ่อมาแม่ถอ้ย
โอ
ของอยู่ไส
เอาแล้วมึงดู ว่าน้ำลึกป่านนี้ยังทันอยู่เนาะมันก็ได้เนาะ
นี่บ้านนี้ถ้ามันบ่อนอีกใส่เลยนี่นี่
อืม
จะไปหัดมันนครหัน มันหมูบอยู่ส่วนสุดมันเลย อย่าง แม่ไปบ่ถึงมัน เน็ตเอาไปเลยล่ะเอามาแม่
เอามา โย
คลองนะ
โยนข้องมาดู เอาขึ้นมาถึงโคกพี่นะรถขึ้นได้หรอ เออ อืมเอาดิโอ้โถโถโถพูดอ่ะ เอาเบิ่งดูบัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวปลาดูหั่น โอ้โหใหญ่ขนาดเนาะ เอา โอ้เจ้านี่ยกบ่กระพูดอ่ะโอ้ย
ไม่แล้ว
โอ้โหเอาอีกแล้ว
นี่แล้วบอกบ่อนนี่ไงฮะ
อ่าพระเจ้ามาหวานแหซุ่มกันพระเจ้ากินปลา
ไอ้น้ำมันขอนน่ะมันลงจากกันนั่นเลยเนาะ
อ่า
เดี๋ยว
อ๋อ
มันบ่เป็นหยังเด้
อืม
เหยียบแหไปแห
เออปลาข้อคักคักข้อใหญ่อันนี้ตัวนี้บ่อนเนาะ โอ้คือบ่อนแห้งแท้บ่ ว่าบ่แม่นปลาข้อบ่ได้บ่อน
ยังบ่ออกแห่ค่อยนี้ ยังบ่ออกแห่ค่อยอยู่นี่
เป็นจังไดกี่ล้อม
โอ้
ออกสองเทื่อแล้ว
โอ้โอ้โอ้ฟัง
ออกแห่สองเทื่อแล้วเบิดแล้ว หมดแล้วบ่
เอาขึ้นมา
เหยียบกันน้ำสองรอบเนาะ เบิดมวยแล้ว
อืมนี่ไม่เคย
เบิดมวยแล้วบ่
เบิ่งดูบาดนี่ว่า
โอ้อยู่จอมพอดี
โอ้ใหญ่ขนาดเนาะ โอ้โลกว่าบ่ได้นี่เนาะ
ไข่ปลาไข่
ฮะ
ที่ตายแล้วเนี่ย
เอาไป
เรื่องล่ะ
โอ้ย
เด้
มันดิ้นจนว่านั้นเลยเฮ้ย โอ้ยมันเที่ยวเข้าเที่ยวออกแล้วแห่กับเจ้านี่เบิ่งท่านี่จนเมื่อยแล้วเบิ่งท่านี่
ไข่
เออ เออ เอาโอ้ได้หลายตัวแล้วบาดนี่
ที่เงิน
ทางนั้นก็กำลัง
เดี๋ยวแห่งก่อน
น้ำมันเลิกหวะคันน้ำมันเลิกโอ้หลายปลามันหลายอยู่เลย อ่าโทษ มันเราสิเต็มคลองแล้วนี่
ลุงลุงบุญอาบุญมันบ่อยู่
สำเต็มแล้วสำนี่แหละเนาะ
พ่อไปหน้าพ่อลุง
อ๋อมึงตัวปลา
บ่ได้
เอา
ต้องห้าบางแอมหัน
เอา
เจ้าของอยู่แห่แม่ไม่ใช่เลยแม่
เอาเอาสำนี้ก่อน
เอาไหมฮัง
สิขึ้นแล้ว
โอ้ยคนละตัว โอ้
อย่าลืมกดไลค์
ย
กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ